ตัวข้ามีนามว่าทิพมณีเป็นธิดาพญานาคราชตั้งแต่เป็นสาวผ่านฤดูฝนมาสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนยังไม่เคยมีชายใดเข้ามาย่างกรายในชีวิต ด้วยพระบิดาทั้งห่วงและห่วง และยังแต่งตั้งให้ตัวข้าเป็นผู้ดูแลของวิเศษแห่งเมืองบาดาลสิ่งวิเศษที่จะดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล นั่นก็คือ แก้วนาคา
โอ้โหพระธิดาเพคะแสงวิบวับวิบวับเหลือเกินเพคะ
สิ่งนี้เป็นของสำคัญ พระธิดาต้องเก็บรักษาดูแลเป็นอย่างดีนะ
คุณผึ้งเคยเห็นเพชรรัศมีจันทร์มาก่อน แล้วคุณผึ้งคิดว่า แก้วนาคาเนี่ย มันใช่เพชรรัศมีจันทร์หรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจค่ะ เพิ่งเห็นไม่ถนัด
เอาไงดีหมวด
คือ มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าคุณผึ้งจะพาพวกเราเนี่ย ไปขอดูแก้วนาคา เพื่อความแน่ใจอะค่ะ
หมวด พูดแบบนั้นกับคุณผึ้งได้ยังไง เกรงใจคุณผึ้งบ้างสิ แต่ถ้าพาไปได้ก็ดีนะครับ
เก็บดีๆนะเพคะใช่แล้วเพคะเก็บไปเถอะเพคะ
เธอแน่ใจหรือเปล่า ว่ามันคือเพชรรัศมีจันทร์
ฉันไม่แน่ใจ
เธอเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม
เห็น แต่ฉันว่าเพชรลิเกมากกว่า
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ แต่ยังไงก็ต้องพิสูจน์
เชิญเสด็จเพคะพระธิดา พี่น้อย อย่าดื่มมากสิพี่น้อยเดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอก
เฮ้ย ได้เรื่องแล้วไง เดี๋ยวพี่ไปเข้าน้ำก่อนนะ
จ้าจ้า
พี่แน่งน้อยไปไหนล่ะคะ
พี่น้อยไปเข้าห้องน้ำค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวพึ่งไปคุยกับพี่แน่งน้อยให้ก่อน ผู้หมวดกับผู้กองรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
โอ๊ยตายแล้วมาปวดอะไรตอนนี้เนี่ยโอ๊ย โอ๊ย พวกแกเป็นใคร ต้องการอะไร
ขอดูเพชรที่เธอโชว์เมื่อกี้หน่อย
ฉันวางไว้ที่กระจกแต่งหน้าไม่ได้ติดมาด้วย
เฮ้ย ขอดูดีๆไม่ชอบ ชอบให้ใช้กำลังใช่ไหม
อย่านะอย่า
บัคกะบูอินเตอร์